เชิญค่ะ เมื่อกี้หนูไปซื้อตั๋วอยู่ข้างล่าง ป้าเดินผ่าน ป้าพูดว่าเสนียดใส่หนู ป้าเป็นคนยังไง
แล้วมึงรับทำไม
เดี๋ยวนะคะ ก็คือหันมาพูดใส่หน้าเนี่ย ก็ต้องมองสิว่าใครเป็นคนพูด แล้วป้าก็หันมาชี้หน้าหนูอีก
มองทำไม ฮะ
อ้าว มีตาก็ไว้มอง อย่า อย่า เอาเลยค่ะ เอาแสดงความต่ำของคุณออกมา ค่ะ
โอ๊ย ต่ำ
อายุเท่าไหร่คะ อายุเท่าไหร่คะ มาด่าเด็ก
แม่มึงอะ
ไม่เป็นไร แม่ตายไปแล้ว ตามไปไหมคะ
เหี้ย พวกเหี้ย สันดานต่ำ
ขอบคุณค่ะ ขอให้คำทุกคำที่ด่าออกมา ย้อนกลับไปหาคุณพี่ เชิญเลยค่ะ
นี่คนของพ่อเหรอ นี่คนของพ่อเหรอ
กลับบ้านดีๆ นะคะ ขอให้ป้ากลับบ้านดีๆ นะคะ ค่ะ ค่ะ ขอให้ป้ากลับบ้านดีๆ นะคะ ลูกหลานเป็นห่วงที่บ้าน กลับบ้านดีๆ นะคะ
มึงจะรีบไปจับ